กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะฮะอยู่กับรายการ Dead Game TV นี้ครับผม ก็อาจจะโดนหาเกมอะไรนะก็เป็น จำได้มั้ง เชื่ออะไรกว่า น่าจะจำได้อยู่นะฮะ น่าจะจำได้อยู่กันนะฮะว่าเกมนี้เป็นเกมอะไรนะฮะ ก็คราวที่แล้วไม่ผ่านไอ้หำ ถุยไอ้บ้า วิเห็ดวะ จำไม่ได้หรอไม่ได้เล่นนานเห็ดแน่นอนครับ เห็ดบ้าอะไรวะ โอ้ยนึกว่าเห็ด ไอ้เชี่ย อุ้ยเห็ดนี้กูไม่เก็บ กูเรื่องเป็นเห็ดนั้นอีก โอ้ยก็ ห่างหายไปนานพอสมควรฮะ ก็ช่วงนี้ไม่มีอารมณ์จะแคสเท่าไหร่ ไม่เชิงว่ามีอารมณ์ คือตอนนี้กำลังติดเกมมันอยู่อะไรนะ Heroes of อะไรไม่รู้ เกมนั้นแหละติด ไอ้เชี่ยมีอะไรบอกวะ ไอ้เชี่ยกูเจอก้อนเมฆกูก็ตาย โถ ถัง กระมังมีไหมล่ะ เอ้ยอีเอ้ย มาแล้วครับ เอาแล้ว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  ไอ้เชี่ย โอ้ยคำพานนี้อาจจะมีคำหยาบหน่อยนะฮะ ไอ ไอเฮ้ มันคิดว่ากูเป็น The Matrix ไงฮะ อุ้ย The Matrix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  1 2 3 4แล้วเนี่ยผ่านไงวะ ผ่านไง ผ่านไงวะ ไอเนี่ยผ่านไง บอกผมทีครับ สุดท้ายก็ตาย โอ้ยเขียดติด-3โอ้ย part นี้จะจบไหมเนี่ย ไม่มีกี่ด่านวะ ไอเกมนี้แม่งก็ยังไม่โดนปิดอยู่ แบบกระโดด อะไรมันเป็นอะไร ถ้ามึงเดินมันต้องขยับอะไรขยับอะไรไปมาไปมา เป็นอ๋อเป็นแฟชั่นเอ้าทำไม จบแล้วนี่วะ บ้า โอ้ย จะเล่นดีอีกป่าวะ มันเป็นเกม Don't Look Back เนี่ย ห้ามกลับ เปล่าวะ ห้ามมองกลับเปล่าวะ ไม่รู้อ่านชั่วโมงแล้วตอนนี้ กูหากล่องกูหากล่อง หลบไปกูจะไปกูโลกหลบไปหลบไปกูจะไปกูโลก กู เคียต้องกินน้ำเป๊ปซี่ครับ กินน้ำเป๊ปซี่แต่เช้าเลยกู โอ้ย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  ไม่ลงไม่ถามสุขภาพสักคำ ทำไมเดี๋ยวต้องขยับอะไรนะครับถามไหมครับ ทำไมคุณต้องขยับอะไรนะฮะ เดินแบบเป็นคนไม่เป็นหรอฮะ กดนี่นะกระโดด ตรงเนี้ยกูเข็ดแหละ เอ้า อะไรวะ โอ้ย ไม่ลงไม่เล่นแม่งเลย